ไม่ไม่เจ็บวันนี้วันหน้าก็เจ็บ แต่รู้เลยว่าเออนี้หนัก เพราะว่าจะใช้เข็มนะครับ แทงกล้ามเนื้อเพื่อเพื่อสลายผังผืดไม่มันเราไม่รู้อะเนาะอาการของร่างกายเนาะไม่รู้ว่ามันจะไปเวไหนครับแล้ววันหนึ่งคิดว่าจะเอาดีทางฟุตบอลแต่ว่าพอร่างกายเป็นบาดเจ็บเขาให้ไปผ่าตัดแต่ใช้เงินเยอะก็เลยไม่รักษาเลยปล่อยให้ธรรมชาติมันรักษาสุดท้ายธรรมชาติมันสู้ไม่ไหวเขาก็งดกิจกรรมนะครับงดกิจกรรมที่ผาดโผนนะครับ ซึ่ง <laughs> ก็ต้องงดอะครับ
ไม่ดื้อเนาะ
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อฟัง
เมียไม่ว่านะ
ไม่ว่าครับยึด
อ๋อ
ครับ
ย้อนไปย้อนมาเนาะพี่จ๋านะครับ เราเดินมาทางนี้นะครับข้างบนเวทีแล้วก็เดินออกทางโน้นเลยเนาะอันนั้นเป็นรันเวย์นะครับ
คือ ผมเล่นกีฬาตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก แล้วทีเนี้ยมันก็ มีบาดเจ็บแต่ด้วยความบาดเจ็บของเราตอนนั้นคือเราไม่มีตังค์รักษา
โอเค พร้อมนะครับศิลปินพร้อมนะครับแม่ศิลปินพร้อมเดี๋ยวเชิญลูกไปข้างบนเวที
เราก็เลยปล่อย เวลาล่วงเลยมาเป็นสิบกว่าปี
นะครับ
พอปล่อยเวลาล่วงเลยมาแล้วกลายเป็นพังผืดมันเกาะ ทีนี้วันนี้เป็นวันเป็นวันหนึ่งที่เราไม่มีงานเพราะว่าเรารับงานมาตรงนี้ครับไม่ได้ไปร้องเพลงก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไปรักษาดีกว่าพอไปรักษาเสร็จปั๊บเขาก็ต้องมีการแบบดูดดูดเอาเลือดนะครับ ทำทำเป็นน้ำมันไขข้อใหม่เปลี่ยนใหม่เพราะว่าอันเก่ามันเสื่อมไปแล้ว ไม่คิดว่ามันจะเจ็บขนาดนี้เพราะว่าต้องใช้เข็มแทงกระตุ้นกล้ามเนื้อให้มันสร้างกล้ามเนื้อใหม่ครับ ซวยเลยก็เป็นลำบากเพื่อนเลยครับทีแรกก็ดื้อๆหน่อย แต่พอมาเจออย่างเงี้ยก็ก็เข้าใจครับว่า
อาการมันหนักขนาดไหนถึงแบบวันนี้ต้องไปรักษา
อ่าก่อนหน้านั้นคืออ่าถ้าใครติดตามผมเล่นกีฬาจะสังเกตว่าทำไมก้องห้วยไร่จะไม่ชอบเตะไซด์ก้อย
อ๋อ ใส่ก้อย
ไซด์ก้อยคือทำไมชอบทำไมไม่เตะไปตรงๆมันทำขาตรงไม่ได้เข่าผมเข่าผมมันได้แค่ทางทางตรง มันเหมือนบังคับให้เตะให้เตะถ้าจะไปต้องเตะไซด์ก้อยถ้าเตะออกข้างอะครับ ทีเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออไหนๆก็ว่างแล้ววันนี้กลางคืนไม่มีร้องเพลงเพราะว่ามางานนี้มาดูหนังไปรักษาดีกว่า คงยังง่าย
แสดงว่ามันเป็นอุปสรรคต่อเรามาตลอดเลย
ๆมาตลอดเลยครับเจ็บออดๆแอดๆมาโดยตลอดแต่ว่าเราคิดว่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ ผัดวันประกันพรุ่งแต่ว่าวันนี้ก็เลยนัดกับทางทางคุณหมอไว้ก็เลยได้มารักษา
หมอหมอบอกว่าต้องต้องกี่วันนะคะพี่ก้อง
อ่าหมอว่ามีอาทิตย์หนึ่งครับแต่ว่าพรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตนะก็แต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตก้องเบิ้ลก็เลย ก็ก็ฝากขอโทษอ่า
นักร้องได้ไหมนักร้องแบบ
นั่งร้องได้แต่ผมว่าผมจะยืน
นั่งร้อง อ่า
เพราะว่าให้เกียรติแฟนๆหน่อยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดื้อเหมือนเดิมเต้นโน่นนี่นั่นเหมือนเดิมอะครับ
สามารถยืนได้ยืนระยะยาวได้นานแค่ไหนเวลา
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมว่าถ้าถ้าไปนอนถ้าไปนอนกลางคืนน่าจะดีขึ้นแต่เมื่อกี้ไอ้ไอ้ซึมๆเนี่ยเมายาพาราครับ
อ๋อ
เพราะเขาให้ทานยาอื่นไม่ได้ยาแก้อักเสบก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะไปกระตุ้นกล้ามเนื้อกลายเป็นว่าที่ทำมาก็คือล้มเหลว
อ่า
ก็เลยได้แค่ยาพารา
กลัวเตะบอลไม่ได้ไหมคะพอไปผ่า
ใช่ใช่กลัวกลัวด้วยกำลังคิดแยงๆเนี่ยเพราะว่าจริงๆอ่ะที่จะไปรักษาเพราะว่าจะมีเตะไอดอลลีก
อ่า
ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ที่สนามบีจี
ไม่ไม่น่าไม่น่านะ
ไม่รู้ว่า
มันเป็นมันที่เข่า
อ่าอ่าพอพอทำเสร็จอ่ะเขาเอาเอาเจลเจลเย็นแล้วก็เอาร้อนๆนะครับมาประคบมันก็มันก็รู้สึกดีขึ้นแต่แต่รู้เลยว่า เออนี้หนักเพราะว่าจะใช้เข็มนะครับแทงกล้ามเนื้อ เพื่อเพื่อสลายผังผืด ครับ
คุณคุณหมอบอกว่ามันจะหายขาด
ไม่ขาดครับ แต่ก็จะทุเลาขึ้น
แล้วยังเล่นกีฬาอะไรได้อยู่
ก็ลุ้นเหมือนกันครับแต่จริงก็คงไม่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 หนักมากแต่ไม่มันเราไม่รู้อะเนาะอาการของร่างกายเนาะไม่รู้ว่ามันจะไปเวไหนอะครับ
จริงๆคุณหมอมีห้ามอะไรเป็นพิเศษไหมคือห้ามเด็ดขาดเลยอ่า
อ่าจริงๆตอนนี้เขาก็งดกิจกรรมนะครับงดกิจกรรมที่ผาดโผนนะครับ ซึ่ง
แต่ทำได้ไหม
<laughs> ก็ต้องงดอะครับ
ไม่ดื้อเนาะ
ไม่ดื้อเนาะ
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อฟัง
เมียไม่ว่านะ
ไม่บ้าครับยึด
อ๋อ
เมียกับหมอกลัวใครกว่ากัน
เมียครับ
เออ
เมียบอกว่าสู้ๆนะ
เออ
อ่า
สู้สู้กับอะไร
สู้ๆกับโรคภัยไข้เจ็บอ่าครับ
หลักๆคือมันเป็นผังผืดเกาะที่เข่า
มันตั้งแต่อายุสิบหกปีแล้วครับถ้าใครติดตามสัมภาษณ์ผมอ่ะผมเคยเป็นนักฟุตบอลแล้ววันหนึ่งคิดว่าจะเอาดีทางฟุตบอลแต่ว่าพอร่างกายเป็นบาดเจ็บเขาให้ไปผ่าตัดแต่ใช้เงินเยอะ ก็เลยไม่รักษาเลยปล่อยให้ธรรมชาติมันรักษาสุดท้ายธรรมชาติมันสู้ไม่ไหวพอเอ็กซเรย์ดูมันมีช่องว่างของกล้ามเนื้อที่มันฉีกไปแล้วอะครับ
รู้สึกไหมว่าอายุแค่นี้ทำไมอะไรมันหมดอายุเร็วจัง
โอ้แต่จริงๆ
เราก็ใช้มาเยอะ
ใช้มันใช้มันเปลืองมากนะครับใช้มันเปลืองแล้วก็ทุกวันนี้คนก็เฉลี่ยอายุก็หกสิบเอง <laughs> ไม่ไม่มีใครถึงร้อยเลยร้อยถึงร้อยอายุร้อยปียากมากครับ
จำเป็นต้องยกเลิกงานอะไรไหมคะ
ไม่ไม่เสียดายตังค์ <laughs> ลูกเยอะลูกเยอะมากน้องๆที่เป็นเด็กกำพร้าเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าส่งต่อเสร็จปั๊บแล้วก็จบเลยเราต้องเลี้ยงต่อว่าเขาต้องเรียนหนังสือเขาต้องกินข้าวยังไงแต่ทีเนี้ย มันโชคดีนะไม่รู้อาชีพอะไรที่มันร้องเพลงแล้วได้เงินเยอะขนาดนี้มันก็เลยดูแลลูกๆได้ใช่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 
ก็อยู่สภาพนี้ไปก่อน
ใช่ใช่ครับ
แฟนๆเป็นห่วงบอกเลยแฟนๆหน่อยไหมคะเดินกระเพก
โอ้ไม่ต้องห่วงครับไม่ไม่เจ็บวันนี้วันหน้าก็เจ็บ จริงๆมันแค่นั้นจริงๆเลยนะครับโชคดีแค่ไหนที่ได้มีโอกาสได้มาได้มาเจอพวกเราแล้วก็ได้กำลังใจแต่ว่าที่ที่ต้องขอโทษล่วงหน้าก็คือเนี่ยแฟนๆที่ภายเราในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ที่เคยเห็นภาพเราดื้อๆเด่นๆโดดๆอาจจะไม่ดื้ออาจจะลดสโคปลงแล้วพอไปเจอเรา มันเอ้ยอ่าทำไมนิ่งไปอย่างเงี้ยครับต้องต้องขอโทษเผื่อไว้ครับภายในหนึ่งอาทิตย์นี้
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ